ก็นี่ก็คือเป็นบิลที่เข้ามาเมื่อวานนะครับ ก็คือเป็นบิลสุดท้ายที่เป็นสุดท้ายสุดเลย แต่ว่าผมไม่ทันอัดคลิปเมื่อวานนะ ซึ่งเป็นบิลจากแอปหาเงินฟรีแอปอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแสดงบิลการจ่ายเงินจากแอปหาเงินฟรีเป็นแอปหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ได้ถอนมาหลายบิลแล้วนะครับ ก็เป็น เยอะแล้วนะครับผมนะ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาประกาศกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ผมได้สร้างไปเมื่อกี้เองนะครับ ก็คือให้เรามาที่ชุมชนนะครับ อย่างแรกคือมาที่หน้าของช่องของผมก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ชุมชนนะครับ ก็จะมีโพสต์ล่าสุดที่ผมโพสต์ไปนะครับผมนะ ก็คือโพสต์นี้เลยนะ ก็บอกว่าสวัสดีครับโพสต์นี้ผมจะสุ่มโอนรายได้ที่ได้รับจากการเล่นแอปหาเงินฟรีครับให้กับผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นะครับ <laughs> กติกาก็สู้ๆกับชีวิตก็คือว่าให้ทุกคนนะสู้กับชีวิตต่อไป แล้วก็ข้อ 2 คืออดทน กับปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่เข้ามานั่นเองเนาะแล้วก็ข้อ 3 ก็คือว่าให้พิมพ์ เบอร์โทรศัพท์ของเราคือเบอร์ที่เป็น True Money Wallet นะครับผมเพราะว่าผมก็จะสุ่มนะ แล้วก็จะปิดนะก็คือว่าใครที่ ถ้าถึง2 4 ทุ่มเสร็จนะผมก็จะลบคอมเมนต์นี้นะครับ ก็คือว่าไม่น่าจะใช้ลบก็คือว่าจะประมาณว่าจะดูนะว่าจะนับว่ากี่คนครับที่คอมเมนต์เข้ามานะ ก็ทุกคนสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามานะ ก็คือคอมเมนต์เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวก็ได้แล้วนะครับ ทุกคนนะก็ ผมอาจจะ โอนไม่ได้ทุกคนนะที่อยู่ในช่องของผมคือประมาณ 11,000 คนนะ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้มีรายได้มากมายขนาดนั้นนะ แต่ว่าผมก็เอาส่วนหนึ่งนะเงินที่ได้มาจากการที่เล่นแอปหาเงินฟรีนะครับ ที่เพื่อนๆสมัครเข้ามาผ่านลิงก์ของผม แล้วก็ทำให้เกิดรายได้เข้ามา ผมก็จะนำมาแบ่งปันต่อไปนั่นเองเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบนะครับ ก็คือเกี่ยวกับการ โรคระบาดของโควิดนะแล้วก็หลากหลายอย่างนะปัจจัยเกี่ยวกับรายได้ต่างๆ ก็เราก็ไม่สามารถที่จะหารายได้ ช่องทางหลักที่เราเคยหา เช่น คนที่ค้าขายก็ไม่สามารถจะหารายได้ในส่วนนั้นได้เนาะก็คือค้าขายตามตลาดนัดแต่ไม่ก็คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ต่างๆ คนที่เป็นไกด์นำทัวร์ต่างๆนะก็อันนี้ก็คือรายได้ก็จะไม่เข้ามาในส่วนนี้เนาะก็เราก็รู้อยู่แล้วเนาะโอเคครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมเกี่ยวกับแอปหาเงินฟรีที่ผมจะ มาแนะนำในคลิปวิดีโอนี้เนาะก็บิลเข้ามานะก็คือจำนวนเงิน 165 บาทนะครับ จากค่าย AOA เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะก็เป็นค่ายประจำของเราที่สามารถสร้างรายได้ได้มากมายเลยนะครับผมนะก็ครั้งนี้ครับผมนะผมก็ถอนเข้ามา 165 บาทนะครับ จากแอปที่มีชื่อว่านะครับผม Spinning Blade นะครับแล้วก็ โอนเงินนะครับวันที่ 14 ก็คือเมื่อวานนะผมไม่ทันอัดคลิปนะครับ เงินเข้ามาเวลาที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ หรือว่าเป็นกลางคืนแหละผมนอนแล้วเมื่อวานนะโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูแอปกันนะครับผมนะว่าแอปนี้ครับมันทำงานกันยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าผมก็ทำคลิปนี้สั้นๆ พอเพราะว่าผมก็ได้อธิบายหลายแอปแล้วหลายวิดีโอแล้วจากแอปตัวนี้เนาะเดี๋ยวแค่จะพาไปดูในส่วนของการถอนเงินนั่นเองเนาะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ เน็ตช้าอยู่นะ เดี๋ยวผมขอ pause ไม่ต้อง pause แล้วล่ะ <laughs> มันมาแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเราไปที่คำว่า exchange เลยนะครับทุกคน ไปที่ exchange แล้วก็ จะมีบอกว่ามี gift card ต่างๆ คือในส่วนของ PayPal นะ ผมก็ถอนเงินเข้าไปนะครับผมนี่เลยนะ ยอดก็คือ 165 บาท ในสถานะในของแอปก็คือยังเป็น pending อยู่ก็คือรอการจ่ายเงินอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เงินก็เข้าสู่ PayPal แล้วนะครับ ซึ่งผมถอนไปตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยนะแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็ถอนมาแล้ว คือผมเคยเล่นแล้ว แล้วก็โทรศัพท์มีปัญหา ผมก็ลบแอป ผมก็รีเครื่องก็คือรีเซ็ตเครื่องใหม่ แล้วก็โหลดแอปนี้มาใหม่ แล้วก็เล่นมาใหม่นั่นเองเนาะ ก็ยอดของเก่าก็เลยไม่แสดงนั่นเองนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ โอเคครับผมนะ ก็แสดงว่าแอปนี้มันยังจ่ายอยู่นะ ใครที่เล่นอยู่นะมันจ่ายอยู่ ส่วนวิธีที่ผมเล่นแอปนี้แล้วก็ได้ถอนเงินก็คือขั้นแรกคือผมก็เล่นเกี่ยวกับ เล่นเกมแหละ แต่ว่าผมแค่อยู่ในเลเวล 11 นะ แล้วก็อยู่ใน session ที่ 37 เองนะ แล้วก็ผมจะไปแนะนำเพื่อนนั่นเองเนาะ ก็ตรงนี้เลย เพราะว่า แอปไหนก็ตามนะครับทุกคนนะที่มีคำว่าแนะนำเพื่อนนะ ฟังก์ชันแนะนำเพื่อนเรานะครับไปแนะนำเพื่อนเลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้ คะแนนขึ้นไวมากเลยทุกคน เพราะว่าการแนะนำเพื่อนเราจะได้รับต่อคนก็คือ 800 คะแนนนั่นเองเนาะ ผมแนะนำไป 777 คนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่สนับสนุนช่องของ ANC Studio นะ ก็เลขนี้ก็เลขสวยเลยนะ 777 หาเลขสวยเลยทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ สำหรับใครนะที่สนใจที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือกิจกรรมแจกไม่ใช่โอนรายได้จากแอป True Money Wallet นะ ก็สามารถที่ไปคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ ไม่ใช่ใต้คลิปวิดีโอใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับทุกคนนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ด้วยการดูนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ในคลิปต่อไปนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับก็สู้ๆนะครับทุกคนนะ ก็คลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ